สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 9 กันแล้วผมนะ ผมหายไปแป๊บหนึ่งมันอัปเดตไปตอน 12 แล้วผมนะ ตอนแรกเราจะตามทันแล้วใช่ไหม โดนนำห่างไปอีกแล้วผมนะ ต้องขออภัยทุกท่านช่วงนี้มันมีหลายโปรเจกต์ที่ผมต้อง react ที่ผมต้องเล่นเยอะมากครับผมนะ ผมทำไม่ทัน จะพยายามตามก็แล้วกันช่วงนี้ ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษแล้วมั้งคิดว่านะ จะพยายามไล่ตามโปรเจกต์นี้ทันนะผมนะผมอยู่ที่ 9 อยู่เลยมันไป 12 แล้ว ช่วงนี้เหมือนเจ้าของ channel เขาคึกด้วยมั้งอัพรัวๆเลย จาก part ที่แล้วเราก็ได้ ร่วมมือกับองค์กรสปีชีส์ใหม่องค์กรสว่านนั่นเองครับผมนะ ครั้งนี้ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อโอเคมา แล้วก็ Titan Clockman ยังโดนจับอยู่ <laughs> ไอเดี๋ยวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ720แล้วเหรอ ก็ได้แค่นี้แหละ <laughs> มืออะไรอะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะแล้วตะปูอ้อนึกว่ามีอยู่แล้วไม่เพิ่งโดนยิง <laughs> นึกว่าแปะเอาไว้ตกแต่งไม่โอ้โห ปืนตะปูโดยสว่าน เทมากเอง โอ้หัวสว่านมีปืนตะปู เครื่องมือช่างก่อสร้างใช่ไหมเนี่ย โอเคเฮลิคอปเตอร์ว้าโคตร genius เฮลิคอปเตอร์ <laughs> นั่นตัวอะไรนั่นสว่านอะไร ไม่แน่ใจแต่ว่าตัวเราโดนพาไปแล้วผมนะ พวก Skibidi บอกจะไปไหนโอ้ นี่เปล่า ลืม Titan สว่านแมนโคตรเท่เลยเคล มันเท่มากโอ้โห น่าจะเป็น ultimate อาวุธระยะใกล้ครับผมนะตีใกล้ที่แกร่งที่สุดในจักรวาลเจาะดินเจาะอะไรโอ้โหทำไมแผ่นดินไหว สว่านแมน Titan โคตรเท่อ๋อ ปึ๊บอะอะไร ปลาอะไร <laughs> สั่นอยู่อะไรคือข้อเสียคือสั่นตลอดเวลาโอ้มี get over here ด้วย ดึงมาแล้วก็ ทุบแม่ง เย่ ไปไหนตู้มโอ้ หวัดดี ไม่มีอาวุธยิงไกลต้องให้คนอื่นช่วยยิง <laughs> สว่านแมน โอ้ยเจาะเข้าไปใต้ดิน โคตรเท่สว่านแมน ก็อย่างผมบอกไปผมนะสว่านแมนถ้าเทียบกับทุก Titan ที่เราเจอมาน่าจะเป็นตัวตีใกล้ที่แกร่งที่สุดแต่ว่าจุดอ่อนก็เห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีอาวุธตีไกลถ้าใครบินใครอะไรได้แต่ยืนมองเขา ยังดีมีท่านี้ get over here แต่ว่าระยะก็จะไม่ไกลเท่ากับพวกปืนอะไรแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้าง balance นะใช่ตีใกล้แกร่งใครอยู่ใกล้ๆนี่น่าจะโดนสับตายทุกตัว แต่ว่าไม่มีอาวุธระยะไกล ใช้ได้โหสว่านแมนแม่งเท่แต่มันเท่มากผมชอบมากเลย โอเคมา ค่อยๆดูรายละเอียดกันดีกว่า เปิดมาผมนะผมก็ว่าอยู่ตะปูมันจากไหนวะมองไม่ทันรอบเมื่อกี้ขอดูรอบนี้อีกที โอ้นี่ไงปิ๊บปิ๊บ แม่งมาพร้อมกัน3ดอกในครั้งเดียว <laughs> เอ๋ โอ้ยแล้วเข้าเบ้าอีก1ดอกเคล <laughs> และดูเจ็บมาก <laughs> ชอบการควงปืนแล้วก็ท่าเดิน หล่อมากเลย <laughs> ตะเน็ตตะแหนเหลือเกิน <laughs> character นี่ตะเน็ตตะแหนมากมันไส้เหลือเกินอย่างเท่ แต่คือแบบพวกตัวเล็กยังมีปืนตะปูแล้ว Titan Drill Man สว่านแมนไม่หาปืนตะปูมายิงมั้งเหรอ <laughs> พวกสว่านแมนผมนะสว่านที่หัวเองนี่ใช้ได้ใช่ไหม <laughs> วางๆก็เอาหัวเพชรบัตรจิ้มแม่งอะไรอย่างงี้ แต่สูตรสีเหลืองอะ เท่อยู่ เนี่ยผมนะแล้วก็อยู่ๆก็ตกใจ อะไรทำไมอยู่ๆพื้นที่สั่น เฮลิคอปเตอร์ผมรู้สึก genius มากคิดชื่อนี้ได้เฮลิคอปเตอร์ <laughs> แล้วก็ในนี้ผมเห็นตัวหนึ่งมันมีให้เห็นแวบเดียวนี่ ตัวอะไร ฮิวดริลแมนเหรอ มันก็เหมือนดริลแมนตัวที่ใหญ่ขึ้นมาแต่ว่ามันมีเกราะมีอะไรด้วย ไม่รู้เกราะนี้มันคืออะไรยังไง ไอ้นี่หมุนๆคล้ายๆสว่านอยู่มันน่าจะออกมาจากไหล่ได้ปะมันจะหุบไปแล้วมันก็สามารถเรียกสว่านออกมาจากไหล่ได้อู้งั้นดีไซน์จะเท่มากเลยนะ แต่ตรงเกราะนี่ผมไม่รู้มันทำจากอะไรมันคืออะไรทำอะไรได้ มันคืออะไร <laughs> ดีไซน์แปลกๆเกาะแขนนี่อย่างเท่เหมือนกัน นี่จะ Huge Drill Man ไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ มารับไปก่อนนะผมเนี่ย พวก Skibidi กำลังจะตามไปหารู้ไหม ยิงเองบินตามไปก็จะรอดแล้วเนี่ยแต่หมดแต่สนใจนี่ไง แต่ว่า ค่อนข้างทำลายเมืองครับผมนะ Titan Drill Man มาทีนี่เมืองถนนนี่แตกหมดต้องมานั่งก่อสร้างใหม่เป็น ตัวที่ไม่ควรเรียกมาบ่อยเพราะมันจะเปลืองงบก่อสร้างถนนใหม่ <laughs> ตูมออกมาผมนะโอ้โหอย่างเด้ อาจารย์ตบเก่ง มือขวาเป็นสว่านหัวตัวก็สว่านฮะ โว้ ชอบที่ ไอ้ Titan Drill Man มันก็ยืนเฉยๆไอ้ Skibidi มันก็เขาเรียกอะไรล่วงลงมาโดนสว่านจิ้มด้วยตัวเอง Drill Man บอกไม่ลงมากูก็จิ้มไม่โดนแหละ <laughs> แต่ชอบที่ไอ้นี่อยู่ๆก็นึกไงไม่รู้ จะเข้ามา headbutt กับสว่าน ผมเราไม่เข้าใจมัน เนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดีจะพุ่งลงมาได้ปุ๊บ ชอบไปเหมือนมันกดปุ่มด้วยป่ะ กดปุ่มตรงตัวตรงกลาง เพื่อเปลี่ยนโหมดอะไรแบบนี้ป่ะ ใช่ไหมมัน เอ้าไม่ได้กดปุ่มแค่เอามือลงเฉย <laughs> แล้วก็จิ้มทะลุไปผมนะ ชั่วไป จิ้มทะลุ เหมือนมันระเบิดก่อนที่ ไอตัวนั้นจะ โดนนิดนึง ผมนึกว่าจะมีไอพ่นอะไรด้วยแต่เหมือนจะไม่เกี่ยว อ้าว ไอ้นี่มัน Skibidi Dishwasher เครื่องล้างจานหนึ่งตัวที่ผมชอบจากภาคหลัก แล้วก็มีท่า Earthquake ครับผมนะ ท่าแผ่นดินไหว เจาะพื้นแล้วแผ่นดินไหว อย่างที่บอกไปครับผมนะ มัน <laughs> แต่ละอย่างนี่ทำลายพื้นที่โดยรอบมาก รัฐบาลนี่เปลืองเงินซ่อมถนนมาก ไกลตัวนี้ แต่ดีไซน์มันเท่มาก มันบินได้นะ เลยไม่เห็นมันบินแต่มันมีไอพ่นอยู่ข้างหลัง โอ้ย อ๋อ โดน Speaker Skibidi ก็เลย อ๋อ อย่าทำตูป่าไม่โดน ฮ่าฮ่ากาก ขึ้นมาไม่ได้ดิ ใช่ ขึ้นไม่ได้ ตีไม่ถึง แต่ตัวมี Get over here สามารถที่จะล้วงมาได้ผมนะ จากนั้นก็ทุบแม่ง เอาจริงไม่ต้องทุบก็ได้นะ จับมาแล้วก็ใส่หน้า น่าจะแรงกว่า <laughs> ใช้สว่านตรงหัวให้เป็นประโยชน์ จับมา <laughs> เนี่ยไอ้ตัวนั้นก็เกือบจะหนีได้ถ้าเกิดว่า Titan Speakerman มาไม่ทัน มันหล่อดีแต่มันก็ balance นะผมนะเพราะเราเห็นได้ชัดเลยว่าจุดอ่อนแม่ง ไอ้นั่นมันเครื่องบินเลยมันเป็นเหลี่ยมแล้วเนี่ย <laughs> เห็นได้ชัดเลยจุดอ่อนมันคือการตีระยะไกลผมเนี่ย แล้วก็คือเจาะมากๆนี่โลกไม่แตกแล้ว <laughs> มาทีเจาะทีมันมีไอพ่นเนี่ยไม่เห็นมันบินเลย ไม่บินไปกับเขาอะ มันน่าจะบินได้แค่ไม่นานมั้งไทยดาวแต่ผมชอบนะ มันไม่โกงเท่ากับ Titan Clockman แน่นอนอยู่แล้วผมนะไอตัวนั้นแม่งทำได้ทุกอย่าง เกราะหนา ตีแรง มีย้อนเวลาความสามารถเวลาอะไร ไอตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากครับผมนะ สว่านรู้กันว่ามันทำอะไรได้ <laughs> จุดอ่อนก็มีชัดเจน ไอตัว Titan Clockman ก็มีตีระยะไกลด้วยใช่ไหมส่งเรื่อยไป ไอนี่ไม่มี ค่อนข้างเท่แล้วทุกตัวในจักรวาลนี้รู้สึกเกราะแต่ละอันนี่แม่งแลดูแข็งมากเลยแต่ละตัวแลดูโคตรถึก <laughs> แต่เหมือน มันคงคอนเซปต์เดียวกัน2ครั้งแล้วว่าไอ้ Titan จักรวาลใหม่คงคอนเซปต์เดียวกันคือมันจะมีวงกลมใหญ่ๆตรงกลาง Titan Clockman ก็มีวงกลมตรงกลางตัวนี้ก็มีวงกลมตรงกลางในวงกลมตรงกลาง ดีไซน์มันเลยแลดูซ้ำกันไปหน่อย ดีไซน์ตัวนี้มันคล้าย Titan Clockman ไปหน่อยมันเลยดูไม่ค่อย unique ตรงกรอบของมันนอกจากอาวุธนะ เราต้องไปดูเนี่ยสองตัวนี้มันก็ไม่ได้คล้ายกันนะโอเคมีวงกลมแหละแต่มันคนละแบบกันแต่ว่าเหมือนในสองตัวใหม่นี่วงกลมมันเหมือนกันเป๊ะวงกลมใหญ่ อาจจะเท่ดีผมนะแต่บอกว่าดีไซน์มันคล้ายกันไปหน่อย น่าจะเปลี่ยนจากวงกลมเป็นอะไรอะ สี่เหลี่ยม <laughs> สามเหลี่ยมอะไรก็ว่าไป แต่โดยรวมแล้วก็ยังเท่ครับผมนะแล้วก็ทำไมผมรู้สึกมีลางสังหรณ์ว่าไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวคล้ายๆกับรีวายแมนที่เป็นตัวเล็กๆที่ไม่สามารถสู้กับพวกตัวใหญ่ได้แต่ว่าเป็นตัวที่โคตรหล่อมีบทบาทบ่อยๆมันให้ไอเดียแบบนี้เลยพวกตัวเทพๆตัวเล็กๆอ่ะ แม่งแลดูมันจะว่าไปมันฆ่า Titan ตัวใหญ่เลยนะไม่ใช่ Titan ไม่ถึงกับ Titan Skibidi Toilet ตัวใหญ่ เนี่ยถือว่าตัวใหญ่อยู่นะ มันฆ่าตัวใหญ่แบบนี้ระดับกลางๆใช่ไหมไม่ใหญ่มากได้อยู่นะ ยิงตะปูใส่หน้าระเบิดตุ้ม <laughs> ผมว่านี่มันกิมมิกน่าจะคล้ายกับ คาเมล่ารีไวแมน ค่อนข้างเท่ครับผมนะ โอเคผมนั่นคือการ reaction Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 9 ผมนะ ใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับงานผมถ้าเกิดใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้ต่อลืมกดไลค์ก็เยอะสำหรับ goodbye หมาย good night พิว